หาเพื่อนเล่นเกมอยู่ดีๆ เจอโรคจิตซะงั้น เรื่องมีอยู่ว่าผู้เล่น Roblox คนหนึ่งกำลังหาเพื่อนเล่นผ่านทาง Facebook ซึ่งการโพสต์อะไรก็ปกติดี และไม่ใช่เรื่องแปลกยิ่งตอนนี้ Roblox จำกัดการพูดคุย ระหว่างอายุ ยิ่งทำให้หาเพื่อนเล่นด้วยกันยากขึ้นทำให้หลายคนก็เลือกหาเพื่อนด้วยช่องทางอื่น ทีนี้เรากลับมาเนื้อหากันต่อดีกว่า หลังจากที่เจ้าตัวได้ประกาศหาเพื่อนไปนั้น ไม่นานก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่อซาร่าบอกว่าให้รับแอดหน่อยอยากคุยด้วย ทางเจ้าตัวก็ไม่ได้ติดขัดอะไรก็เลยลองคุยดู ผลคือนายซาร่าอะไรเนี้ยมันดันถามเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเกมเลยด้วยซ้ำ มันถามกับเจ้าตัวว่า ผมมีเซ็กกับแฟนแบบไม่ใส่ถุง แต่ให้กินยาคุมแล้วแฟนจะท้องไหม ซึ่งเจ้าตัวก็อึ่งนี่มันอะไรวะเนี่ยมาหาเพื่อนเล่นเกมแต่เจออะไรไม่รู้ นอกจากนั้นโพสต์ที่เจ้าตัวได้ทำการประจานก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า โดนนายซาร่าและเฟสคล้ายๆกันทักมาถามอะไรแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งจากความคิดแอดนั้นมองว่าคนทำคงเหงาและอย่าป่วนคนในสังคม เนื่องจาก Roblox ตอนนี้มีข่าวเป็นโดบ่อย อีกอย่างคือคนที่ทำอะไรแบบนี้เขามองว่าตัวเองไม่ผิด ก็แค่เรื่องขำๆ แล้วแล้วเพื่อนคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันสมควรไหม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ จุ๊บๆ